ข่าวดีก็คือครับ เราไม่ตกขบวนนี้แน่นอนครับ รัฐบาลได้บรรจุเรื่อง Green Hydrogen ไว้ในแผนพลังงานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วครับ และมีพี่ใหญ่ในวงการพลังงานกำลังลงมือทำอย่างจริงจังเลยครับ ผู้นำในเรื่องนี้ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ หรือกฟผ ที่โรงงานไฟฟ้าลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา กฟผ ได้สร้างโครงการนำร่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ พวกเขาครับใช้ไฟฟ้าที่ผลิตได้จากกังหันลมที่เราเห็นกันอยู่ครับ มาเข้าเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์เพื่อเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไฮโดรเจน จากนั้นก็นำไฮโดรเจนที่ได้ไปเก็บไว้ เพื่อใช้ผลิตไฟฟ้ากลับคืนมาผ่านเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิง ในวันที่ไม่มีลมครับ นี่คือการทดลองใช้ไฮโดรเจนเป็นแบตเตอรี่สำรองขนาดยักษ์ของจริงในประเทศไทยเลยครับ เพื่อศึกษาและเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต นอกจากกฟผแล้วนะครับ กลุ่มบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่อย่างปตท และบริษัทพลังงานเอกชนหลายแห่ง ก็กำลังศึกษาและร่วมมือกับต่างชาติอย่างจริงจัง เพื่อเตรียมนำ Green Hydrogen มาใช้ในภาคขนส่ง เช่นสถานีเติมไฮโดรเจนสำหรับรถบรรทุกและใช้ในภาคอุตสาหกรรมอีกด้วยครับ